การดำเนินงานระยะที่1 โครงการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ในวัยเรียน กิจกรรม 1. ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน 2. การสัมมนาแกนนำภาคี 3. การตรวจเตือนบริเวณจุดเสี่ยง 4. ค่ายพัฒนาทักษะชีวิต 5. พัฒนาศักยภาพคณะทำงานเด็กนักเรียน 1. ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ครั้งที่ 1 วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม เกิดคณะทำงาน ประกอบด้วย ผู้บริหารโรงเรียน แกนนำครู แกนนำนักเรียน แกนนำผู้ปกครอง แกนนำชุมชน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำรวจ กำนัน เกิดแผนการดำเนินงานของคณะทำงานในการดำเนินโครงการ คณะทำงานเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน 2. การสัมมนาแกนนำภาคีที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักเรียน วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม ได้แผนการดำเนินงานร่วมกันของภาคีที่เกี่ยวข้อง และแนวทางหรือมาตรการการห้ามสูบบุหรี่ในและนอกสถานศึกษา โดยทุกฝ่ายจะร่วมมือกันดำเนินงาน ภารกิจส่งเสริม และสนับสนุนเพื่อร่วมสร้างเขตปลอดบุหรี่ มีขอบเขตความร่วมมือดังนี้ สถานีตำรวจภูธรโพนทอง 1. สืบสวนจับกุม ร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ในพื้นที่รอบสถานศึกษา ต้องทำให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้า 2. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ถึงข้อกฎหมาย ความผิด และอัตราโทษที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า และอันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง 1. ผลักดันให้เกิดนโยบายและมาตรการในการควบคุมการสูบบุหรี่ในพื้นที่ตำบลโพนทอง 2. สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง 3. จัดการจุดเสี่ยงในการมั่วสุมของเด็กและเยาวชน สถานบริการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนทอง 1. สนับสนุนให้เกิดความร่วมมือกับกิจกรรมควบคุมการลด เลิกบุหรี่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง 2. ประสานความร่วมมือในการแนะนำการบำบัดผู้สูบบุหรี่กับทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษา โรงเรียนบ้านโพนทอง 1. ประกาศนโยบายจัดให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด 2. กำกับดูแล ประชาสัมพันธ์และเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณสถานศึกษา 3. สนับสนุนให้มีการให้ความรู้และจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการร้านค้า 1. ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด โดยไม่จำหน่ายบุหรี่ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี และไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี จำหน่ายบุหรี่ รวมถึงไม่แบ่งมวลขาย 2. สนับสนุนและร่วมกิจกรรมรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่ตำบลโพนทอง 3. การตรวจเตือนบริเวณจุดเสี่ยง ได้รับความอนุเคราะห์ภาคีที่เกี่ยวข้อง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง ตำรวจ กำนัน ในการจัดการจุดเสี่ยง ไม่ให้มีสถานที่หรือจุดที่เด็กไปมั่วสุม 4. ค่ายพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กนักเรียน ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง บุหรี่ ยาบ้า กัญชา กระท่อม การดำเนินงาน จัดค่ายจำนวน 2 วัน โดยมีทีมวิทยากรมาจัดกระบวนการให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่ กระท่อม กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้มีภูมิคุ้มกันและปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากบุหรี่และสิ่งเสพติดอื่น จัดตั้งคณะทำงานเด็กนักเรียน เพื่อป้องกันปัจจัยเสี่ยงในโรงเรียน 5. พัฒนาศักยภาพคณะทำงานเด็กนักเรียนเพื่อป้องกันปัจจัยเสี่ยงในโรงเรียน การดำเนินงาน จัดสัมมนาแบบไปกลับใช้เวลา 1 วัน โดยทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนทองจำนวน 2 คน มีให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการกลุ่มเด็กนักเรียนจำนวน 15 คน และครูพี่เลี้ยง 3 คน ผลการดำเนินงาน คณะทำงานเด็กนักเรียนเข้าใจภารกิจของตนเองไม่ต่ำกว่า 15 คน คิดเป็น100%มีแผนดำเนินงานของกลุ่ม กลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้ในเรื่องการดูแลบำบัดผู้ติดสารเสพติด ซึ่งจะสามารถนำไปปฏิบัติได้